สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสุขุมครับผม มาวันนี้ได้ก๋วยจั๊บญวนนะครับ นี่ครับผมหน้าตาเป็นจังซี่ เดี๋ยวกำลังสิปรุงเด้อพี่น้องดนๆได้กินเทื่อนึงเด้อ ก๋วยจั๊บญวน เริ่มแรก น้ำตาลนะครับ ชีวิตชีวิตติดหวานนะครับผม <laughs> ชีวิตติดหวานครับผม มาเด้อผู้ใดก็ได้ ใส่น้ำส้มนะครับผม
เป็นเหมือนกัน
ใส่หลายดอก พริกเผา อืม สุดยอดครับ
โอ้
มาครับแซ่บๆกันเลยครับผม ก๋วยจั๊บญวนเนาะ สิหากินได้ทั้งอุบลนะครับหลาย
ต้นอะไรนะสวนหอม
อ้วนหอนหอน นี่ครับ
เอาน้ำแข็งไหมเนี่ย
ฮ้อน
เงาเอาครับ
ใส่เลย
เออดีมันพอน
ลอยมาทางนี้เลยมากินตับหน่อย
อันมากินแต่ให้หมูเบิ่งแล้วก็ให้หมูอยากน้ำเด้
มาเด้อมาเด้อ
เออ
ก๋วยจั๊บ ญวนกระแสกันคุณลุง
แบดเบิร์ดเมื่อคืนนี่หามันนี่
ฉันฉันเอาไปวางไว้หน้าบ้าน
เออจะมาไปวางไว้แต่ตอนไหนดอก พาลูกนอน
กูได้ไปกล้าเคาะเนาะ มันมืดเนาะ ปิดออกวานนี้ก็นอนเป็นวินเลยวะสอง
สองทุ่ม
สองทุ่มสามทุ่ม
แมน
ไม่มีวันหนึ่งยางบอกไหม ครับสายชาร์จมาวางไว้ก็ไปนอนที่เปรย์
บอกบ่ชัดสมอง
นอกเลยละคนนี่แหละเนาะ
มามา
มาหอมหน่อยเร็ว เร็ว
ที่ขาหักเลย โตนำมาเนี่ย
นั่นต้นกล้ามาแล้วมาเลย
เจ๊ใหญ่
เปล่า
เดี๋ยวผมอันนี้ให้ให้ลูกน้องไว้กิน
อืม
เจ๊ใหญ่หอบเงินแสนมาเนาะมาปล่อยกู้เนาะ ได้ได้ยินก็หนีปานอื่น
ได้นะกู
เจ๊ใหญ่หอบเงินแสนมาเด้อพี่น้อง
ต้องหลับต้องนอน
มันเหียเด้มันหัวเด้นั่น
เจ๊ใหญ่หอบเงินแสนมาปล่อยกู้เด้อ
โคตรแซ่บอีหลีครับผม นัวขนาดอยากกินมากินได้ครับอยู่ใน อยู่ในค่ายครับ อืม ก๋วยจั๊บญวนครับผม บ่ปรุงหลายกระแสบครับพี่น้อง โอ้รสชาติจิตจัด อืม <coughs> นัวดีนะครับพี่น้อง อืม โอ้ สำหรับวันนี้จ่าเดือนกับเรียบร้อยเลยครับก๋วยจั๊บญวน มือหนาจ่าเดือนหาแนวแซ่บมาฝากพี่ต้นน้องคือเรานะครับขั้นผู้ใดอยากกินก็มาลองกินนะครับ ก๋วยจั๊บอยู่ปตอพันสองนะครับค่ายสุรานารีครับผม อยู่โคราชเนี่ยครับผม พอกันในคลิปหน้าครับผม สำหรับมื้อนี้จ่าเดือนกับผมยังหลายครับ มื้อนี้จ่าเดือนก็ขอกล่าวเข้ามาสำบายดีครับ